บทที่ 4 ตามหาภรรยาในเมืองเล็ก เอาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการรับของหรือทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้หมาน้อยโง่ๆหนึ่งตัวกับ ปืนลูกซอง ปืนนี้เห็นว่ามันแรงขึ้น
The town isn't far.
มันน่าจะมีประโยชน์ แน่นอน
Just this way, a little farther. I used to be
เปิดมาก็เจอซอมบี้สายพันธุ์ใหม่ ซอมบี้สายพันธุ์อีกานาโง่ หมูป่าแต่เสียงหมา เยี่ยม เยี่ยมเลย หมูป่าแต่เสียงหมาวะ วางกับระเบิดอัดหน้าไป ยิงปืนพกซ้ำ ซ้ำศพ บ้าบอ ปล่อยลูกกระจอกได้ด้วย โคตรโหด นี่คือบ้านของเพื่อนบ้าน
House.
บ้านโรเบิ ร์ต
I hope they're all okay.
หวังว่าครอบครัวของเขาปลอดภัย เราต้องไปเช็คดูแล้ว โรเบิร์ต นายจะปลอดภัยดีไหม หวังว่านายจะมีชีวิตอยู่นะ ฉันไม่สามารถระบุภาพศพนี้ได้ แต่ดูแล้วบ้านโรเบิร์ตน่าโชคร้ายมากกว่า ที่เห็นมีแต่เห็บกับคนคนหนึ่ง แต่อาจจะเป็นโรเบิร์ตก็ได้ ไอ้นะซอมบี้ตำรวจ มันยิงปืนได้ มีวิวัฒนาการด้วยล่ะ ซอมบี้เรา มันจับปืนเป็นด้วย
Even the police are firing at me.
ตำรวจยิงปืนใส่ฉันเหรอ
They can't protect the people any longer.
พวกเขาไม่สามารถ ปกป้องประชากร โอ้โห ตำรวจคนเดียวจะปกป้องประชากรได้ไงวะ คู่เจสันและลูกสาวที่รักทั้งสองได้กลายเป็นซอมบี้แล้ว ไม่น่าเชื่อว่าวันนี้ฉันจะฆ่าพวกเขาด้วยน้ำมือฉันเอง ช่างน่าเศร้าเสียจริง นายฆ่าคนรู้จักไปแล้ว แต่อีกไม่นานนายก็ต้องฆ่าแทบทุกคนเลย
Home.
ในที่สุดก็กลับมาแล้ว
Anna!
แอนนา
Andy!
แอนดี้
Where are you?
พวกคุณอยู่ที่ไหน ตะโกนแบบนี้ซอมบี้ไม่วิ่งมาหาก็บุญแล้วเนี่ย ห้องยังดูสะอาดเรียบร้อย ไม่น่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น เฮ้ย บ้านมีตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมบ้านนี้รอดวะ มีข้อความจากภรรยาทิ้งไว้ ต้องอ่านดู จอห์นนี่ที่รัก อุ้ย จอห์นดิ จอห์นที่รัก ข้างนอกนั้นเกิดเรื่องน่ากลัวมาก โทรศัพท์ก็มีสัญญาณ ฉันกังวลแอนดี้มาก ฉันเลยไปรับที่โรงเรียน หลังจากคุณกลับมา รีบหาพวกเรานะ ฉันกลัวมาก จากแอนนา ชิต ต้องไปโรงเรียนอีกแล้วสินะ ดูแล้วตาเฒ่าปีเตอร์เตรียมอาวุธไว้พร้อมเลย อือหือ ดูขนาดเนี้ย ขนาดเนี้ยตำรวจไม่มาค้นก็บุญแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็มีดาบใหม่มาแล้วนะครับ เกมอาจจะเปลี่ยนไปสักเล็กน้อยนะครับ ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นเซอร์ไพรส์มากเลย แต่เกมอาจจะเปลี่ยนไปสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าข้ามีดาบใหม่มาแล้วยังไงล่ะ ตืดตืดที่นี่คือศูนย์หลบภัย เชิญมาร่วมการต่อสู้กับซอมบี้ ที่นี่มีเด็กและคนแก่ พวกเราต้องการความช่วยเหลือของคุณ ช่วย โบสถ์ มีเด็ก แอนดี้จะอยู่ที่นั่นไหมนะ ศูนย์หลบภัยอยู่ที่ไหนกัน โรงพยาบาลมั้ง เมื่อกี้เขียนอยู่ว่าโบสถ์อะ ซอมบี้มีโมเดลใหม่ขึ้นมา เริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ไม่เจอตัวซ้ำซากแล้ว เกมดีนะเนี่ย อ้าว มาจากไหนกันเนี่ย อยู่ๆก็วาร์ปมาได้ สุดยอด แต่ก็สงสัยมานานแล้วนะ หมามีดีอะไรนอกจากเดินตามมาโง่ๆแบบนี้ น่าสงสัยจริงๆ บทที่ 5 ค้นหาในโรงเรียน สถานการณ์ก็ดูจะเป็นสะดวกสบายดี ยังไม่ได้ติดขัด กระสุนก็เพียงพออยู่ มีอาวุธหลายชนิดสำหรับการเตรียมพร้อม
This is Andy's school.
นี่คือโรงเรียนของแอนดี้
It's bigger than I remember.
โรงเรียนใหญ่มาก
I need to search this place top to bottom.
จะต้องค้นหาทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียด
I hope I can be with them again soon.
หวังว่าจะพบกับแอนนาโดยเร็ว โอ้โห โรงเรียนกี่เอเคอร์วะเนี่ย ก็ใหญ่ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ผู้รอดชีวิตคนใหม่ แต่ทำไมนายรอดอีกแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่า นายจะเหมือนพ่อหนุ่มเฮโยคนนั้นน่ะ ระแวงมาก แต่ถ้ากลายเป็นซอมบี้เราก็ได้ของเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ทุกคน ผมคือจุดเพลิง ทุกคนรู้จักซอมบี้ไหม ชื่อโคตรไทยบ้านเลย เฮ้ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยคุณ เรียบร้อยแล้วกลายเป็นซอมบี้ไง อุ๊ย ยังดีไม่เจอซอมบี้ แต่ห้องสมุดมีกระสุนด้วย กระสุนนี่จะอยู่ทุกที่ไม่ได้นะ ประเทศนี้หอยโอหรือไง โมเดลศพแบบใหม่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอโมเดลศพแบบใหม่จริงด้วย ที่นี่คือสวนหลบภัย โอเค บทเดิมซ้ำเลย สวนหลบภัยน่าอยู่ใกล้บท โอเค ง่ายเลยแบบนี้ ไม่ต้องเดินไปไกลแล้ว ผู้รอดชีวิตรีบลงไปที่ศูนย์หลบภัยใต้โบสถ์ ขอให้พระเจ้าอวยพร โอเค สรุปก็คืออยู่ที่โบสถ์กันหมดแล้ว ไม่มีผู้รอดชีวิตที่นี่แล้ว โอเคเลย แล้วก็ว้าวุ่นเลยไงแบบนี้ โอเค อยู่ใต้โบสถ์ แอนนาและลูกจะหนีไปทางโบสถ์ไหมนะ ถ้าหาไม่เจอคงต้องเดินหน้าต่อไป เชื่อ ยังไงต้องเดินหน้าต่อไป ไปจนถึงหลายบทมากกว่านี้แน่นอน ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นอีกแล้ว โรงเรียนน่าอยู่จริงๆนะเนี่ย อยู่บนกองไฟเป็นไรด้วย โคตรถึก
The church is up ahead.
ข้างหน้าคือโบสถ์
Is that where all the survivors went?
มีผู้รอดชีวิตอยู่ที่นี่ บ้างไหม มีแหละ
Are Anna and Andy with them?
แอนนา และแอนดี้จะอยู่ไหม ต้องไม่อยู่อยู่แล้ว เกมจะได้นานขึ้น กันยิง รอบโบสถ์กระสุนก็เยอะดีเหมือนกันนะ เหมือนมีคนเขาจะรู้ว่าเรากำลังจะมา เขาเลยเตรียมของให้อย่างดีเลย ถือว่ากระหน่ำรัวได้มันดีเหมือนกันนะ ดูเหมือนที่นี่ยังมีผู้รอดชีวิต ไม่ค่อยจะได้มาเท่าไหร่ ทรัพยากรเหลืออีกมาก เธอดูจากสภาพหน้าต่างแล้ว ซอมบี้เขาน่าจะกระโดดเข้าหน้าต่างไปแล้วอะแบบเนี้ย ผู้รอดชีวิตอยู่ที่ไหน
There are only these two disgusting corpse munchers.
ที่นี่มีซอมบี้กินคนอยู่ 2 ตัว ฮึกกัก เกิดกินแค่ ขา
There's an entrance to the crypts beneath the church.
ที่นี่มีทางลงไปสุสานใต้โบสถ์
Maybe Anna and the others took shelter in here.
บางทีแอนนา และผู้รอดชีวิตอาจอยู่ในนั้น
I'll deal with these two monsters first,
กำจัดสัตว์ประหลาดสองตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปหาพวก เขา
then go look for them.
ไอ้สองตัวนี้คุ้นๆนะใช่ไอ้ตัวที่สู้กับอลิสในเวอร์ชันคนแสดงไหม จากเรื่อง Resident Evil มันคุ้นมากเลยนะไอ้สองตัวนี้ เอ๊ะแล้วทำไมมันรู้สึกมันไม่ค่อยแรงเหมือนเท่าไหร่ ก็เบาดีเหมือนกันนะไม่สมกับเป็น boss fight เลย ต่างจากไอ้ตัวเลือดหลอดใหญ่ๆคลิปที่แล้วจากที่เป็นหุ่นยนต์และ หน้าแก๊สพิษ นั่นแรงกว่าเยอะเลย อันนี้แค่มีฟาไปเรื่อยๆก็ยังได้ แล้วมีการปล่อยลูกกระจอกมาตีด้วยไง แต่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่ขนามือสักนิด เข้าสุสาน โอเคเลย ฮะเดี๋ยวนะ ตอนแรกบอกใต้โบสถ์อันนี้บอกสุสาน สงสัยคงไม่พาไปตายใช่ไหม จากการที่เล่นบทที่4กับบทที่5รู้สึกว่าบทมันค่อนข้างสั้นมากๆเลย ก็ดีเหมือนกันนะคลิปได้สั้น งั้นไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ